นับถอยหลังครับอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับสำหรับคดีพักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีศาลนัด 13 มิถุนายนนี้ครับมีเวลาช่วงนี้อีก 2 สัปดาห์เท่านั้นต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของแต่ละฝากฝั่งครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหนในช่วง 2 สัปดาห์นี้แต่อย่างน้อยๆตอนนี้เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวแล้วครับเพราะว่าวันนี้ครับทางด้านของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นำทีมบิ๊กเนมอีกหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนายสมชายแสวงการอดีตสวนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะครับนายพิมะสิทธิประเสริฐและนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานำเอาเอกสารที่ยืนยันระบุชัดวันนี้บอกว่าเป็นเอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจฉบับจริงตัวจริงมีลายเซ็นมีการลงนามมีการลงชื่อของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดรวมแล้ว 26 ฉบับด้วยกันแล้วระบุว่านี่คือหลักฐานเด็ดครับที่จะใช้เป็นข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมในการไต่สวนพิจารณาคดีพักรักษาตัวชั้น 14 ของนายทักษิณขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวออกมาก็คือทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับนายสมศักดิ์เทพสุทินที่ในท้ายที่สุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการทำหนังสือวีโต้กลับไปที่แพทยสภาแล้วนะครับโดยมีความคิดเห็นเป็นรายบุคคลต่อแพทย์4นายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่เป็นมติของแพทยสภาแต่ระบุว่านี่ไม่ใช่เชิงคำสั่งครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นแล้วให้ทางแพทยสภานำข้อคิดเห็นนี้ไปพิจารณากันต่อไปครับ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง